ข้างๆไม่ใช่ข้างหน้า เข้าใจนะแล้วนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ คอยนะคอย คอย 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 มา ฟับเอาจิ๋วอ่ะจิ๋วขึ้นมา จิ๋วขึ้นมาฟับอ้าวคอย คอยนะจิ๋วที่ที่ดีๆ เก่งมากคอยคอย คอยก่อนจิ๋วนั่งดีๆ ไม่ต้องลงมาอดลงมาอดลงมาอดอ่ะพี่เพลิน จิ๋วไปรอกับพี่เพลินไปรอตรงนู้น ขึ้นไปไปลงโต๊ะขึ้นเก้าอี้ ยังเป็นลิงน้อยอยู่ค่ะยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่อ่ะไม่เป็นไรให้อภัยเพิ่งขวบเดียว โอเค เดี๋ยว นี่อ่ะ นั่งลง นั่งลงเอออย่างนี้ก็ยังพอพูดรู้เรื่องหน่อยอ้าว ไป ไปไหมอ่ะให้อีกคนละชิ้นพี่เพลิน อืม ไปอ้าวว้าภาพ ดูค่ะ ฝีมือใครเนี่ย จิ๋วอีกแล้วใช่ไหม ไหนดูดิเนี่ยจิ๋วจิ๋วก็ปากเปียกพ่นน้ำแต่พี่เพลินอีกแล้วแล้วอันนี้ก็ยอมให้น้องทำเนี่ยดู ดูนี่ นี่ ฮะ โอ้โห ดูทุกคน สภาพนี่ โอ้โหทำไมเป็นงี้อะพี่เพลิน ฮะเละตุ้มเป๊ะอะ ทำไมเละตุ้มเป๊ะ เดี๋ยว ปกติไม่ค่อยตอนอยู่ตัวเดียวพาเพลินจะไม่ค่อยมีมีแบบ moment อะไรแบบนี้นะที่ซกมกเน่าเน่าอะไรอย่างเงี้ยพอมีมีน้องนี่เต็มที่เลย ต้องขึ้นมานั่งเท่าเสมอเท่าตัวแม่ นั่งคนเดียวไม่ได้อยู่นั่งเสมอพี่เพลินไม่ได้หรอนี่แม่โอ๋ต้องเอามือวางไว้บนอย่างนี้นะไม่งั้นมันจะไม่แหงนหน้ามันจะก้มอย่างเดียวเลยจิ๋วอะนี่นี่จิ๋ว อุ้ยอุ้ยพี่เปามาเปล่าไหนพี่เปาอยู่ไหน เฮ้ย แม่ไม่อยู่นะแอบดูกล้องแล้วมันก็ไม่เล่นกัน พอแม่กลับมามันก็มาเล่นโชว์ เออให้มันได้อย่างนี้เออ ให้มันได้อย่างนี้ ดู อันนี้คือเขาเล่นกันแสดงความรักกันนะ เนี่ยเห็นไหม ดูมันนะ ใครดูไม่ออกใครเป็นใครนะ พี่เพลินใส่ปลอกคอสีสีเขียวมิ้นท์นะคะ จิ๋วใส่ปลอกคอสีชมพูนะทุกคนนะ แยกที่ปลอกคอนะ เออ เห็นไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย เอาเล่นกันไปลูก เสียงคำรามในใจ ไอเสียงคำรามกันด้วยนะ โอเค ป้าจันเขาเขาอยู่ร้าน เออ ไป ไป ไปเลย ดูดู ไป ไป มา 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 แม่จะมีอะไรจะอวดให้ดูดิ มา มา จิ๋วรู้มาก จิ๋วรู้มาก เมื่อวานพี่เจียวส่งขนมมาให้ลังนึงเลย เอาใครหยิบมาให้แม่ถุงนึง หยิบขนมมาให้แม่ถุงนึง เร็วเร็วเร็วหยิบขนมมาถุงนึง อ้าว ไป จิ๋วก็หยิบเองสิ จิ๋วไปหยิบเองอ่ะ แย่งพี่เพลิน ไป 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 ขึ้นบ้านไปเลย ไป ได้ไหม มันลื่นใช่ไหมลูก ไป ขึ้นบ้าน อ่ะ เดี๋ยวแม่ส่งให้ เดี๋ยวแม่ส่งให้ ตกบันไดมาไม่คุ้ม อ่ะ ไป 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 ทิ้งตุ๊กตาเลยจ้า เดี๋ยวไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋วรอสวบ จิ๋วรอสวบอยู่ข้างบนนี่ ดูมันนะ มันรอ มันรอแย่งพี่มัน พี่เพลิน พี่เพลินหมดแรงเหลืออะไรวะ ขนเต็มบันไดเลย มา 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 ไม่ ไม่ ไม่ไปห้องพระ มานี่ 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 อ่ะ ไป นั่นเห็นไหม อ่ะ ไปรอดีๆ ไปรอดีๆ รอเช็ดตัวก่อน รอเช็ดตัวนะ อย่าแท้ถุงเป็นรู อ่ะ นี่ที่คาบมาเห็นไหมคะ นี่ขนมไก่อบพี่เจียวนะคะ แจ็คจอร์ด dog ซับพราวนะคะ เนี่ยแม่โอ๋ก็ไม่เคยเรียกชื่อตรงๆของเจียวเขาสักที อ่ะ เนี่ย นี่แจ็คจอร์ด dog Food by ซับพราวนะคะ อ่านออกเสียงถูกไหมไม่รู้ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง ซี อี โอ เขาส่งมาให้ถุงใหญ่ๆก็ให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ ให้อะไรอ่ะ เขาเรียกสปอร์ตไอพีไอ้นะพรีเซนเตอร์ชิ้นใหญ่ๆหน่อย เอ้า เฮ้ย อยู่ๆก็พูดไม่ถูก อ่ะ นี่ เอาไป โอเค เดี๋ยวแม่ขึ้นมาแปรงขนให้ไปตากผ้าก่อน เอาเหรียญลงไปให้ป้าจันก่อน อะไร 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 ไอตัวเล็กเนี่ย ตัวแสบ ฮะ สงสัยต้องติดไมค์ให้จิ๋วค่ะ จะได้ยินเสียงจิ๋วคุยด้วย พี่เพลิร์นรอก่อนแม่เหรียญลงไปให้ป้าจันก่อนลูก เออ เดี๋ยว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 ใจร่มๆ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 ใจเปล่าเข้าใจเปล่าไอเนี่ยขนมก็ให้แล้วไง เออ เออ ไปเล่นกับพี่เพลิร์นไป ไปเล่นกับพี่เพลิร์นไป เอามาทำไม เอามาทำไม ไปเล่นกับพี่เพลิร์นไปพี่เพลิร์นแม่ก็ให้ขนมแล้วไง เมื่อกี้ค่าแม่กลับมา เออ ไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆดูท่านเองแหละว่าให้แล้วอะอะไรของจิ๋วเนี่ย ฮะ เสนอหน้า ไปไปไปนั่งกันไปไป ไป ยังไม่ได้เวลากินข้าวเพิ่งสามโมง เออ นี่คือเช็ดตัวเรียบร้อยจากการกินข้าวเย็นเมื่อห้าโมงเย็นนะคะ เช็ดตัวให้ตัวแห้งแล้ว แปรงขนแล้ว แล้วก็ใส่เสื้อ แล้วก็แจกขนมค่าใส่เสื้อค่าเช็ดตัวไปเรียบร้อย เนี่ย หมาก็ไม่ต้องมาทำหน้าหงอย ไม่ต้องมาทำหน้าหงอยนะคะ ก็นอนไป เข้าใจบอ เออ พี่เพลินก็นอนไป เข้าใจบอ <laughs> เฮ้ยทำไมตลกอ่ะ เออทำไมตลกอ่ะพี่เพลิน เฮ้ย <laughs> อ่ะนอนไป เดี๋ยวแม่ก็จะลงไปกินข้าวมั่งแล้วนะคะ หนูจิ๋วก็นอนนะคะ แล้วค่อยไปเล่นกับพี่เพลินเนาะ พักสักแป๊บเนาะ เนาะ วันนี้ถ่ายอาหารให้แม่กินอาหารไปเยอะเลย กินอาหารกันไปเต็มพุงเลย ให้มันนอนพักผ่อน มันนอนแป๊บเดียว ลุกขึ้นมานัวกันอีกแล้ว เออ เนี่ย เนี่ยแล้วผ้าห่มแม่เป็นสีขาวนะ ไม่ใช่มีเลือดใครสาดอีกนะ ดู ดูท่าจิ๋วนี่ ดูทุกคน ดูผ้ามัน ดู ไม่ใช่เปิดอีกนะ พอได้ยัง หยุด หยุด น่ะ ขนมยังไม่หันเลย หยุด นู่นค่ะ อันเนี้ยคือมีเสียงกลด้วยนะ แต่ว่ามันไม่ได้ดังมากไง แต่แม่โออยู่ในห้องเนี่ยได้ยิน กลอุตุอยู่ตรงโน้นน่ะ พี่เพลินน่ะ พี่เพลิน พี่เพลิน เห็นไหม หลับสนิท ส่วนน้องจิ๋วเนี่ย เห็นไหม เอาขามาสะกิด ให้เกาหน้า อ้าว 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 นอน นอนนะ หมดเวลาแล้วนะ วันนี้นะ เข้าใจแล้วป่ะ เห็นไหม แล้วมันก็ฟินเนี่ย เอาออกก่อน เอามือออกก่อน พอแล้วนะ ไม่เกาแล้วนะ นอนได้แล้วนะ เข้าใจป่ะ เออ แม่นอนดูหนังบ้างแล้ว นะ ไม่เกาแล้ว เข้าใจ